เมื่อคืน ผมเจอเรื่องน่ากลัวที่สุดในชีวิต ปกติผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว แต่เมื่อคืนประมาณตี 3ได้มั้ง ผมรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ข้างหลัง ตอนแรกก็คิดไปเอง แต่พอหันไปก็ไม่เจออะไร ผมนอนต่อ แต่ความรู้สึกนั้นมันไม่หายไป แถมหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงปลายเตียง ผมเริ่มขนลุกซู่ เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย ผมถอนหายใจแล้วกลับไปนอน แต่คราวนี้ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบข้างหูเบาๆ ว่า ไปด้วยกัน ผมสะดุ้งสุดตัว เด้งตัวลุกขึ้นนั่ง เหงื่อท่วมตัวเลย ผมตัดสินใจเปิดเพลงฟังดังๆ แล้วพยายามข่มตานอน จนเช้าถึงได้หลับไป พอตื่นมาก็เล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าที่บ้านเรามีศาลพระภูมิอยู่ อาจจะอยากได้ของเซ่นไหว้ วันนี้ผมเลยซื้อของไปไหว้ศาลพระภูมิที่บ้าน หวังว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้าง มาแชร์กันหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าไม่ได้เจออยู่คนเดียว